ทางสถานีวิทยุและก็สถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกคสช.ระงับการออกอากาศไว้ล่าสุดก็มีข่าวคราวมาแล้วนะครับว่าสถานีวิทยุชุมชนต่างๆคสช.จะอนุญาตให้ออกอากาศได้เร็วๆนี้ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต 2 อุบลราชธานี สัญญากระจ่างศรีบอกว่าการประชุมกำหนดแนวทางเกี่ยวกับสถานีวิทยุกระจายเสียงระหว่างกสทช.และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ตอนนี้ได้รับการยืนยันจากคสช.ว่าจะอนุญาตให้สถานีวิทยุชุมชนที่ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการจากกสทช.ออกอากาศได้เป็นปกติ สำหรับการอนุญาตให้ออกอากาศนั้นนะครับก็จะเริ่มจากสถานีคลื่นวิทยุหลักกว่า 500 สถานี ถัดมาก็จะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ได้รับใบอนุญาตปัจจุบันมีประมาณ 5,000 สถานีแต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขคือ 1 นิติบุคคลต่อ 1 สถานีต่อ 1 จังหวัดครับ คือหากนิติบุคคลใดเป็นเจ้าของหลายสถานีให้เลือกออกอากาศเพียงแค่สถานีเดียวเท่านั้นภายใต้ประกาศของคสช.กองทัพภาคและสำนักงานกสทช.เขตนะครับก็จะจัดการประชุมชี้แจงกับผู้ทดลองประกอบกิจการให้เข้าใจในการดำเนินงานขั้นตอนต่างๆอย่างถูกต้องและสถานีวิทยุที่สามารถออกอากาศได้ก็จะเกิดขึ้นภายหลังลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU กับทางกสทช.ก่อน และจะเป็นสถานีที่ถูกประกาศชื่อให้ออกอากาศได้ในเว็บไซต์ของกสทช.เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นครับ